สายสัญญาณเสียงออกนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับผม output นะครับผมจะมีคู่หน้ากับคู่หลังนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมให้เราเสียบสาย อาร์ ซี นะครับ ตรงหัวเสียบตรงนี้มันไม่มีสีนะครับ ให้เราเสียบเหมือนกับตัวสัญญาณเข้านะครับผมก็คือ R เป็นแดงนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม R แดงนะครับ แล้วก็ L อันนี้สายสัญญาณผมมันเป็นสีดำนะครับผมให้เรายึดสีแดงนะครับผมก็คือ
R เป็นสีแดงนะครับ
อันนี้คือลำโพงคู่หน้านะครับ ที่ตัว power นะครับผมเราจะไปต่อกับตัว Channel หนึ่งนะครับ โดยเรากำหนดให้เป็น Channel หนึ่ง กับ Channel สอง เป็นตัวขับลำโพงคู่หน้านะครับผม จาก pre นะครับผม Channel หนึ่ง สอง คู่หน้านะครับ มาเข้า Input ตัวนี้นะครับ แดงนะครับผม แล้วก็ดำอ่ะเดี๋ยวผมต่อดำให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวมองไม่เห็นดำนะครับผม ไปเข้า Channel สอง นะครับ แล้วก็แดงนะครับเข้า Channel หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ